พี่เอกภพตะกี้บอย
สวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
ปูพื้นไปส่วนหนึ่งแล้ว
ครับ
แล้วก็
ครับผม
ทั้งสัปดาห์ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟัง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยจุดห้า ก็รู้แล้วว่ามันเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นว่ามีผู้เสียหายเกิดขึ้นโดนหลอกไปอย่างไรโดนทรมานอย่างไรหนีกลับมา
ค่ะ
ครับ
ได้อย่างไรน่าจะรู้แล้ว แต่ประเด็นที่อยากคุยกับพี่เอกภพคือ
ครับ
วันแถลงข่าวเมื่อวันจันทร์พี่ติ่งท้ายไว้ตอนแถลงบอกว่า แต่ละวันสถาบันการเงินที่อยู่ตามตะเข็บชายแดนฝั่งตะวันออกมีการกดเงินสดออกเป็นก้อนๆและหิ้วข้ามกลับไปยังกัมพูชา
ครับ
เป็นเงินบาทเยอะมาก
ครับ
ตรงนี้เล่าให้ฟังหน่อยพี่
ครับ คือเอ่อจากการสอบถามข้อมูลนะครับของอดีตแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยซึ่งในสถานะหนึ่งน้องก็เป็นเหยื่อของกระบวนการค้ามนุษย์ด้วยเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็เป็นข้อมูลที่ค่อนข้างชัดเจนว่าเอ่อเมื่อหลอกได้แล้วเนี่ยทางเอ่อบอสชาวจีนเนี่ยนะครับ ก็จะมีเอ่อมือปืนรับจ้างเนี่ยคอยหนึ่งก็ถ้าเกิดว่าเป็นยอดที่ไม่เยอะก็วิ่งกดเงินตามตู้ เอ ที เอ็ม นะครับ
อืม
ถ้าเป็นยอดเยอะๆเนี่ยก็จะเบิกจากธนาคารเลยบางทีเพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาเขาเอาเงินจากคนไทยได้เนี่ยเป็นร้อยล้านนะครับวันนึงเนี่ยวันหนึ่งเป็นร้อยล้าน
ครับ
เพราะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องส่วนหนึ่งก็ไปเบิกเป็นเงินสดมาเลยครับเป็นก้อนๆใส่กระเป๋าเดินทางมาเลย
อืม
อีกส่วนหนึ่งก็ไปตระเวนกดตามตู้
ค่ะ
เอ ที เอ็ม ต่างๆคำถามคือ
เออ
ธนาคารไม่เอะใจบ้างเหรอครับ หรือเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่เอะใจบ้างเหรอ
นะเพราะว่าในระบบของแบงก์ต้องรู้นะว่าแต่ละสถาบันการเงินหรือว่าแบงก์ของตัวเองที่อยู่ในเครือข่ายตามชายแดนเนี่ยมันมีการถอนเงินออกยอดสูงๆหรือว่าต่อเนื่องโดยใครวันวันหนึ่งเท่าไหร่ถูกไหมพี่
ใช่ครับใช่ครับถอนแบบนี้ทุกวันท่านไม่เอะใจบ้างเหรอหรือท่านมีส่วนรู้เห็นอะไรกับเรื่องนี้ไหม
อืม อุ้ย อืมไอ้ส่วนรู้เห็นเนี่ยบอยเชื่อว่าคงไม่มีหรอกพี่เอกภพเพราะว่าสถาบันการเงินก็คงทำหน้าที่ของเขาปกติเพียงแต่ว่าควรจะช่วยเอะใจควรจะช่วยสงสัยถูกไหมพี่
ถูกไหมครับทุกคนมีสิทธิ์ตั้งคำถามอ่ะ ถูกเจ้าหน้าที่อ่ะ
แล้วลงไปตรวจสอบให้หน่อย
คือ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 ทุกคนมีสิทธิ์สงสัยผมเองก็สงสัยพี่น้องประชาชนก็สงสัยเพราะว่า
อืม ใช่
ล่าสุดก็ไปจับเจ้าหน้าที่ธนาคารขายข้อมูลไปถูกไหมครับ
ค่ะ
ขายชื่อระบาดเองด้วยนะพี่
เพราะฉะนั้นวันเออวันนี้เนี่ยวันนี้เราต้องตั้งคำถามเสียงดังๆว่าเอ๊ะเจ้าหน้าที่ธนาคารที่อยู่ตามแนวตะเข็บชายแดนเนี่ยเขามีส่วนรู้เห็นกับพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์พวกนี้ไหม
อืม
ทำไมมีคนไปเบิกเงินจากธนาคารท่านทุกวันวันหนึ่งโอ้โหหลายสิบ
เออ
หรือหลักร้อยล้านเนี่ยท่านไม่เอ๊ะบ้างหรอ
อืม
หรือว่าไอ้เนี่ยมันมาเบิกตลอดเบิกทุกวันทุกวันทุกวันมันประกอบอาชีพสัมมาอาชีพอะไรเนี่ย
เออจริงพี่เอกภพพูดถูกต้องเมื่อวานบอยคุยกับเหยื่อเหยื่อบอกว่าเบิกเงินสดเป็นเงินบาทเนี่ยธนบัตรไทยเราเนี่ยใส่กระเป๋าเจมส์บอนด์หิ้วออกไปถูกไหม
ครับใช่แล้วด่านน่ะเวลามันเที่ยวข้ามเนี่ยมันเข้าด่านปกติเพราะมันใส่รถเงินมันเยอะ
ค่ะ
อืม
ตำรวจที่ด่านท่านไม่ได้ตรวจเขาบ้างหรอครับว่าเขาเอาเงินออกไปขนาดนั้นน่ะเราไปต่างประเทศน่ะเรายังถูกกำหนดเลยว่าคุณจะพกเงินสดไปได้กี่บาท
จริง
แล้วเนี่ยหิ้วเงินออกไปได้ขนาดนี้มันออกไปได้ยังไงอ่ะ
แล้วแบงค์ที่อยู่ชายแดนก็ใช่ว่ามีเยอะนะพี่เอกภพ
ถูกครับ
มีแค่ไม่เท่าไหร่เลยเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นพื้นที่ไม่ใช่ในเมืองอ่ะ
ใช่ครับ
แล้ววันนั้นพี่ไปเจอกับพี่แจ้ท่านพลตำรวจตรีชัดปันธการคล้ายคลึงผู้การสอทหนึ่งได้พูดประเด็นนี้กับท่านไหม
พูดพูดครับพูดครับเพียงแต่ว่าท่านท่านผู้การแจ้เนี่ยท่านก็ให้ความสนใจเรื่องนี้นะครับแล้วก็จริงๆผมผมต้องขอบคุณทางตำรวจไซเบอร์ด้วยนะครับที่
อืม
ไม่ตัดประเด็นอะไรเลย
อืม
คือตำรวจไซเบอร์ก็ได้บอกว่าเฮ้ยวันนี้เรายังไม่พบเคสอย่างที่น้องพูดนะว่าการคุยโทรศัพท์เกินสองนาทีขึ้นไปเนี่ยแล้วมันจะดูดเงินอะไรเงี้ยแต่ตำรวจไซเบอร์ก็บอกว่าเราไม่ตัดประเด็นเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเทคโนโลยีของฝั่งนู้นเนี่ยมันมันมันทำไปถึงไหนแล้ว
อืม อืม
มันไปไกลแค่ไหนแล้วนึกออกใช่ไหมครับ
ครับ
เอ่อคือถ้าเกิดเราไปตัดประเด็นเนี่ยมันอาจจะทำให้เรา
เสียโอกาส
เอ่อเสียข้อมูลสำคัญเสียโอกาสไป
อืม ใช่
นะครับเสียข้อมูลเสียโอกาสไปเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
มันก็ต้องเอ่อรับฟังข้อมูลจากทุกด้านทุกส่วนนะครับ
อืม พี่เอกภพบอยถามหน่อยอ่ะผมย้อนกลับมาที่พี่เอกภพกับคุณเอผู้เสียหาย
ครับ ครับ
ตอนที่เขามาร้องครั้งแรกเนี่ยพี่ได้คุยกับเขาโดยตรงใช่ไหม
ได้คุยโดยตรงใช่ครับ
พี่มีข้อสงสัยในข้อมูลใดๆของผู้เสียหายไหมว่าสิ่งที่มาเล่าให้ฟังมันจริงมันเท็จเฮ้ยมันเป็นไปได้เหรอพี่ได้ตั้งคำถามอะไรกับผู้เสียหายบ้างในการที่เอาความจริงออกมาเพราะอย่างนี้
ครับ
ผู้เสียหายค่อนข้างจะเล่าเก่งและเล่าได้เป็นช่องเป็นฉากบอยไม่ได้บอกว่าเขาเล่าโกหกบอยไม่ได้บอกว่าเขาพูดโกหกเพียงแต่ว่าทุกอย่างเหมือนเขาเขา
ครับ ครับ ครับ
หรือว่ามันมองได้สองมุมคือเขาเจอจริงเขาจึงพรั่งพรูข้อมูลออกมากับเขาเตรียมตัวมาดีเขาจึงพรั่งพรูออกมาพี่ได้ตั้งข้อสังเกตอะไรกับผู้เสียหายไหม
ครับ ครับ คืออย่างนี้ครับ
ก่อนที่จะเชื่อเขาและมาแถลงข่าว
อย่าง อย่างนี้ครับส่วนส่วนเอ่อหลักๆที่
อืม
ที่ผมมองเนี่ยผมมองว่าหนึ่งเนี่ย เขา เขามีข้อมูลบางอย่างอ่ะ
อืม
ผมผมว่าพี่จะไม่รู้ไม่แน่ใจพี่บอยได้ถามไหมนะเขามีข้อมูลบางอย่างที่
อ่าเอาว่า
เขามีข้อมูลบางอย่างที่มันมันสำคัญมาก
ค่ะ
ซึ่ง เอ่อเด็กอย่างเขาอ่ะเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าว่าอันนี้คืออะไรอย่างเช่นเอ่อชื่อคนบางคนจริงๆเขาเขามีข้อมูลเยอะ
เออเออเออ
แล้วเขาก็รู้ด้วยซ้ำว่าว่าใครที่ถูกเอาเงินไปเท่าไหร่บ้าง ทีนี้
หมายความว่าเขาเห็นชื่อคนไทยและเห็นชื่อคนไทยคนนั้นที่ถูกดูดเงินไปอย่างนี้เหรอพี่
พอพอผม ถูกครับ ถูกเพราะว่าเอ่อใครก็ตามที่ถูกดูดเงินไปยอดเยอะๆเนี่ยหลักสิบล้านอะไรเงี้ยครับมันจะมีการจดไว้ทุกๆวันมันจะมีการจดไว้นึกออกไหมครับ
อ๋อ ทำบัญชี
เออพอจดไว้เสร็จปุ๊บเนี่ยทุกคนก็จะเห็นจดใส่บอร์ดใส่กระดาน
อืม
จดใส่บอร์ดใส่กระดาน
เขาเห็นชื่อใครบ้างที่เอ่ยออกมาแล้วคนไทยร้องรู้จัก
อ่ะ ทีนี้ ผมเลยถามเขาอ่าผมเลยถามเขาว่า
เออ
เราพอจะจำชื่อคุ้นหน้าคุ้นตาคุ้นเสียงได้ไหมให้จดให้พี่ดูหน่อย
อืม
เขาก็จดชื่อแล้วผมก็เอามา search ดูปรากฏว่า
จริง
ชื่อเนี่ยอย่างน้อยสามชื่อ
มีจริง
ที่เขาระบุมาเนี่ยมีตัวตน
พี่บอกแค่ชื่อไม่ต้องบอกนามสกุลหน่อยสามชื่อ
ข้อหนึ่งมีตัวตนนะครับ ข้อสอง มีตัวตนและเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่
เออ
<laughs> หนึ่งคนเกษียณไปแล้ว
อ๋อเหรอ
อีกสองคนยังไม่เกษียณแต่อยู่ในตำแหน่งระดับสูงเลยครับ
เป็นข่าวไหมคนที่สองเนี่ย
ตำแหน่งระดับสูง ไม่ได้เป็นครับ
ชจะเอาแต่ชื่อไม่ต้องนามสกุลพี่
ไม่มีทั้งสามท่านยังไม่มีใครแจ้งความเลย
เอาแต่ชื่อ
ค่ะ
ชื่อ
โอ้ชื่อก็ไม่ได้ถ้าชื่อรู้เลย
โดนเยอะไหมคนที่สองโดนเยอะไหม
เอ๊ะ
เออ คนที่ยังรับราชการอยู่นะครับโดนยี่สิบกว่าล้าน แล้วก็สี่สิบล้าน
อืม
นานหรือยัง
ไม่นานครับ
แล้วแล้วไม่แจ้งความเหรอหรือว่าไม่เป็นข่าวแจ้งแล้วไม่เป็นข่าว
ไม่นานแล้ว ผมเข้าใจว่าเขาไม่กล้าแจ้งความ เพราะว่าผมถามตัวน้องเขาว่าทำไมแก๊งมิจฉาชีพถึงเลือกธนาคารนี้
เออ
ทำไมถึงมุ่งเป้าไปที่ข้าราชการระดับสูงเขาบอกว่า
อืม
เอ่อ ข้าราชการระดับสูงเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ย อาจจะได้เงินมาที่มันมันไม่ถูกต้องมากนัก
อ้าว
เพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อถูกดึงเงินไปเนี่ย ก็จะไม่กล้าไปแจ้งความ
อา
เพราะว่าถ้าแจ้งแล้วเนี่ย
อ๋อ
คุณจะดีแคลร์เงินเนี้ยไม่ได้
พี่เอกภพอ่ะอย่างนี้เราขอดิเราขอแบบว่าสงสัยแล้วถามเป็นเปาะๆอ่ะถ้าบอ
โอ้
ครับ
กว่าข้าราชการระดับสูงมีเงินอ่ะใช้คำว่าเงินเทาแล้วเวลาโดนดูดไปก็ไม่กล้าแจ้งความปกติถ้าเงินไม่ค่อยถูกกฎหมายเงินสีเทาเงินที่ไม่ค่อยขาวมากเขาจะเก็บไว้ในแบงก์เหรอพี่
ครับ คืออย่างนี้ครับเอ่อข้าราชการเราเนี่ยมันมีตำแหน่งที่ต้องชี้แจงบัญชีทรัพย์สิน
อ่า
ก็คือตำแหน่งระดับสูงปลัดกระทรวงอธิบดีอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่มันมีบางตำแหน่ง ผมถึงถึงเน้นย้ำว่ามันมีบางตำแหน่งที่เขามีผลประโยชน์มหาศาลโดยที่ไม่ต้องชี้แจงบัญชีทรัพย์สิน
ค่ะ
เอาอย่างนี้แล้วกัน
โอ
คือซึ่งซึ่งสิ่งที่ผมพูดเนี่ยคือไอ้น้องคนนี้มันเป็นเด็กเกินกว่าที่มันจะรู้ว่าเฮ้ยตำแหน่งเนี้ย
้ อืม มันจะมี
เขาจะมีรายได้
โอ้โอ้โอ้
อ่าแต่อย่างเราอะก็รู้ครับ เราเราดูเราก็รู้แล้วเฮ้ยเฮ้ยคนนี้เป็นไปได้นะคนนี้เป็นไปได้นะ
อืม อ่ะ
เรียกออกไหมครับอ่าคนนี้เป็นไปได้คนนี้เป็นไปได้แล้วก็อีกคนหนึ่งเกษียณไปแล้วแต่เป็นตำแหน่งระดับสูง อันนี้ก็โดนไปหลายบาท
ค่ะ
ข้อมูลชุดนี้ได้ให้กับทางพี่แจ้ไปไหมฮะ
ครับ เอ่อเด็กให้ครับผมผมผมถามคำถามพี่แจ้ไปแล้วว่าเจ้าหน้าที่สอบถามหรือยังเจ้าหน้าที่บอกว่าสอบถามเป็นข้อมูลแล้วแต่ก็ก็ผมก็บอกกับตำรวจว่าถ้าเกิดว่ารู้จักความเป็นส่วนตัวเนี่ยลองไปถามส่วนตัวเขาดูว่าเขาถูกดูดเงินไปยังไง เพราะว่าเอ่อตัวเด็กให้ข้อมูลค่อนข้างชัดมาก
อืม พี่เอกภพ
เพียงแต่ว่าเรื่องนี้เรามาพูดออกอากาศ
อืม
ทางทีวีไม่ได้ว่าฉันดูดเงินใครไปอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่ถ้าเป็นต่างประเทศนะเป็น เอฟ บี ไอ นะผมว่าน้องคนนี้เนี่ยจะถือเป็นซูเปอร์พยานเลยนะที่ต้องกันเอาไว้ต้องดูแลในการที่จะไขทลายขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ว่าเฮ้ยมันมีชั้นความลับมันมีการจัดตั้งองค์กรภายในเป็นอย่างไรเพราะว่าข้อมูลของน้องเนี่ยมันสุดๆจริง
ใช่ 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 ใช่ครับใช่ครับคือคือผมมองว่ามันเป็นข้อมูลที่ที่น่าสนใจมากคือคือผมถึงได้บอกว่าเอ่อหลายท่านที่ที่ได้ดูทีวีเนี่ยรู้ประมาณครึ่งหนึ่งที่ผมรู้
ๆอืม จริง
อะฮะ
เพราะว่าผมไม่สามารถที่จะเปิดเผยออกมาได้ทั้งหมดไงครับเพราะนั้นผมถึงบอกว่าเฮ้ยเรื่องนี้น่าสนใจแล้วแล้ว
ค่ะ
อืม
ผมไม่ได้โฟกัสว่าเฮ้ยเขาคุยสองนาทีแล้วดูดเงินนะ
อ่าอ่า
แต่ผมสนใจว่าเฮ้ยวันนี้เป้าหมายของเขาเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะมีความชัดเจนมากแล้วก็มุ่งเน้นคนที่มีเงินฝากเนี่ยในบัญชีแบบหลักล้านอะไรเงี้ยครับหลักล้านหลักล้านแล้วก็แป๊บเดียวดูดได้อะไรเงี้ยครับ
คือ ค่ะ ค่ะ นั่นหมายความว่าเขาต้องมีข้อมูลบัญชีของคนไทยว่ามีใครเกินหลักล้านขึ้นมาบ้างอยู่ในมือ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องเขาอ้างว่าเขามีการซื้อข้อมูลนั้นมาแล้ว นะครับ แล้วก็ เอ่อหลังจากที่เป็นข่าวของน้องไปเนี่ย ก็มีหลายเคสที่ติดต่อเข้ามาที่เพจสายไหมต้องรอดนะครับ ก็บอกเล่าพฤติกรรมเนี่ย
ว่า
ลักษณะการก่อเหตุ เป๊ะอย่างที่น้องเขาพูดเลย ว่าโทรมาพยายามให้ยืนยันตัวตน ให้ยืนยันตัวตน ให้ยืนยันตัวตนอย่างเงี้ยครับ แต่ผมผมไม่ได้พูดว่าเอ่อเอาเสียงยืนยันตัวตนเพื่อไปไปเอาเงินออกมานะ
ค่ะ
ครับ
ผมแต่ว่าผมยังตอบไม่ได้เท่านั้นเองว่าเฮ้ยทำไมคุณต้องยืนยันตัวตน
อืม
หรือว่าคุณจะลวงเอาอะไรบางสิ่งบางอย่างจากเขาหรือว่าคุณจะหลอกเพื่อให้เขาดึงเวลาสักสี่สห้านาทีแล้วคุณปฏิบัติการอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมผมขอสนับสนุนข้อมูลพี่เอกภพนิดนึงเรื่องที่ว่าคนภายในเนี่ยที่ขายข้อมูลให้กับมิจฉาชีพทำไมรู้ไหมพี่เอกภพ
ครับ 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 ครับ
คุณพ่อผมเนี่ยที่ผ่านมาไม่มีแก๊งไม่ว่าจะแก๊งคอลเซ็นเตอร์ระบาดหนักแค่ไหนเป็นสิบปีไม่เคยมีมิจฉาชีพโทรหา แต่คุณพ่อผมเพิ่งโอนเงินให้ผมเมื่อวันจันทร์
ครับ ครับ
พ่อผมไม่เคยโอนเงินให้ผมเลยนะที่ผ่านมาจะอยู่บ้านเดียวกันคือรับเงินสดกันแต่รอบนั้นเนี่ยคุณพ่อไม่ได้มีเงินสดก็เลยโอนมาให้ผมไม่ได้เงินเยอะเงินพันกว่าบาทแต่รู้ไหมหลังจากนั้นอีกสามวันแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรหาพ่อ
ครับ ครับ ครับ
แล้วบอกว่าคุณได้ทำธุรกรรมกับธนาคารกรุงไทยใช่ไหม
โอ้โห อ่า
โอ้พี่แสดงว่าเอาทำไมแล้วก่อนหน้านี้ทำไม แกไม่รู้ว่า ไม่โทรมาหาพ่อง่ายๆแต่พอเริ่มมีการโอนเงินถึงผมเพราะผมเนี่ยโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรหาบ่อยไง
อืมอืมอืม
นั่นน่ะพี่เออผมก็พ่อผมยังตั้งข้อสังเกตได้พ่อผมอายุเจ็ดสิบสี่ยังคิดได้เลยว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยพอเริ่มโอนเงินให้เราเนี่ย
ใช่ไหม
พ่อไม่เคยโอนเงินไงเพราะว่าพ่อกลัวเรื่องการเรื่องสายตาการกดปุ่มนู่นนี่นั่นกลัวจะพลาดแล้วโอนผิดคนจะมากจะน้อยพ่อไม่เคยโอนแต่เพิ่งโอนให้ผมเนี่ยเป็นครั้งแรกในชีวิตโดนเลยแค่สามวัน
ครับครับ ครับ เนี่ยแหละคือคือผมถึงบอกว่าวันนี้ผมว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในประเทศไทยอ่ะควร ควรที่จะหันมาดูเรื่องนี้เพราะว่า
สังคายนาตัวเองก่อนพี่
ผมวันนั้นเนี่ยพี่แจ้นะครับท่านท่านผู้การแจ้บอกผมว่าช่วงปีกว่าที่ผ่านมาเนี่ยคนไทยสูญเสียเงินไปกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยห้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย่ล้าน
ใช สูงมากพี่
ค่ะ
โอ้โหห้าหมื่นล้านนะครับ
ค่ะ
เมื่อตอนผอบอเด่นอยู่เมื่อตุลาปีแล้วยังแค่สี่หมื่นต้นๆนะพี่
ครับ
ขยับมาไม่กี่เดือนเนี่ยห้าหมื่นกว่าล้าน
นี่เพิ่มขึ้นอีก ห้าหมื่นกว่าล้าน คือประเด็นเนี่ยแล้วแล้วผมจะพูดให้ทุกท่านฟังพอพอทันทีที่เรื่องที่ออกไปเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะมีหน่วยงานเกี่ยวกับธนาคารหูออกมาโต้ทันทีเลยไม่จริงไม่ใช่ไม่มี พี่บอย
ผมแล้วขำ <laughs> ขำเลย
ถ้าจำผมได้นะ
ครับครับ
เมื่อตอนช่วงปีหกสี่ที่ที่ผมเริ่มมาจับเรื่องเนี้ยที่จะเริ่มมีพี่น้องประชาชนมาร้องเรียนเพจสายไหมต้องรอดว่าเฮ้ย
อืม
ทำไมเงินในบัญชีฉันหายไปทำไมมีคนส่งลิงก์มาแล้วฉันกดแล้วเงินมันหายไป
อืม
ตอนนั้นเนี่ยเราก็ออกมาให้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 ข้อมูลให้ข่าวว่าเฮ้ยมันมีลักษณะแบบนี้นะ
ครับ
ลักษณะของพฤติกรรมการก่อเหตุที่แบบส่งลิงก์มาแล้วแล้วกดแล้วเงินหายไปตอนนั้นเนี่ยท่านไปดูข่าวเลยครับ
อืม
จะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับธนาคารเนี่ยออกมาโต้เลยบอกไม่จริงเป็นไปไม่ได้
อืม
ไม่มีวันมีลิงก์ไหนที่กดเข้าไปแล้วมันมีลักษณะดูดเงินได้
เออ
ค่ะ
เชื่อว่าเชื่อว่าเงินที่หายไปเนี่ยเกิดจาก
ความสะเพร่า
ผู้เสียหายเนี่ยไปเออหนึ่งสะเพร่าสองไปทำธุรกรรมเกี่ยว
อืม
อืม
กับเออเขาเรียกร้านค้าออนไลน์นะร้านค้าออนไลน์เอ่ออย่าไปเอ่ยชื่อเขาเลยนะเชื่อว่าไปไปเนี่ยไปโหลดแอปของร้านค้าออนไลน์ไว้
อ่า อ่าอ่า อ่า
แล้วก็เลยเผลอเลอไปซื้อของอาจจะลืมหรือว่า
ค่ะ
สั่งสินค้าเกินอาจจะลืมไปโยนเป็นประชาชนสะเพร่าซะอีก
เออ
ปรากฏว่าการที่ท่านออกมาโต้แบบนั้นเนี่ยมันทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเชื่อท่านว่าอ๋อ
อืม
โอเคไอ้กดลิงก์ดูดเงินมันคงไม่มีอยู่จริงหรอก
เออ
ประชาชนก็เลยไว้วางใจไม่ได้เอะใจ
เออ
สุดท้ายผ่านไปสี่สาห้าเดือนคนถูกหลอกมหาศาลสูญเงินไปเป็นไม่รู้เท่าไหร่
พอไปเชื่อไอ้คำพูดตรงนั้นว่ามันไม่มีจริง
จนกระทั่ง ถูก ถูกครับ
อืม
จนกระทั่งคุณถึงออกมายอมรับภายหลังจากนั้นว่า ลิงก์ดูดเงินมีจริงให้ประชาชนระวัง
เออ เออ
ผมถามว่าในวันที่ผมออกมาเตือนเนี่ยคุณกลับมาโต้ผมว่าไม่มี
เออ
มันเลยทำให้ประชาชนเขาเขา
ไขว้เขว
เขาไขว้เขวไงครับ
แทนที่จะ เอ่อตื่นตระหนกและระวังตัวถูกไหมคำว่าตื่นตระหนกคงไม่เกินไปเรื่องเงินมันสำคัญพี่ต้องตื่นไว้ก่อน
คือ เราเราต้องใช้คำว่าคำว่าตื่นรู้
เออใช้ถูกต้องพี่
ประชาชนเนี่ยตื่นรู้ว่าเฮ้ยเราต้องระวังป้องกันนะ
อืม
ไม่ใช่ว่า เอ อาร์ ไอ อาร์ กูก็ออกมาโต้ก่อนไม่จริงไม่มีไม่ใช่ไม่จริงไม่มีไม่ใช่เพื่ออะไรเพื่อแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยววงการธนาคารจะเสีย
อืม
เออเออ
ไปเรายอมรับแบบนั้นไม่ได้
เข้าใจเลย เออเออ
คือคุณคิดตรรกะนี้ไม่ได้
เออ
วันนี้เพราะคำว่ากลัววงการคุณจะเสีย
อืม
เออ
แต่พี่น้องประชาชนเสียเงินไปห้าหมื่นกว่าล้านคุณรับผิดชอบอะไร
นี่งั้นผมจะต่อยอดให้พี่เอกภพเดี๋ยวรอบบ่ายเนี่ยบอยจะคุยกับท่านผอพศจังหวัดขอนแก่นที่โดนเป็นล้านกว่าบาทที่ว่าเข้าแอป
ค่ะ
ครับ
กรุงไทยแล้วมันขออภัยไม่ได้เกี่ยวกับกรุงไทยเข้าแอปของการบินไทยไม่ได้ทำอะไรกับแอปกรุงไทยไม่ได้ให้เบอร์มือถือที่ผูกกับแอปพลิเคชันของแบงค์ไว้กับโจรเลยแล้วโดนดูดเงินไปท่านบอกว่าเดี๋ยวท่านจะฟ้อง
ครับ ครับ ครับ
เพราะว่าเงินท่านใช้แค่คำนี้นะ เงินท่านเนี่ยเมื่อเอาไปฝากแบงค์ไว้แล้วเท่ากับเงินเป็นของแบงค์และแบงค์เอาเงินของท่านไปออกดอกออกผลหาประโยชน์เอาไปปล่อย
ครับ
อืม
กู้อะไรก็ไม่รู้แหละทำให้เกิดดอกเบี้ย เวท่านยกตัวอย่างว่ากรณีคุณบอยลองคิดสิท่านบอกอย่างนี้เวลาเราเอาเงินฝากแบงค์แล้วแล้วเราจะไปถอนเงินเราจะต้องไปเขียนคำร้องขอถอนเงินเลยเราไม่ได้เดินไปแล้วหยิบออกมาได้เลยนะแสดงว่ากรณีของท่านแบงค์เป็นผู้เสียหายที่โดนมิจฉาชีพเอาไปเองท่านไปทำให้เกิดความผิดสำเร็จและไปถอนเงินและถอนไม่ได้เดี๋ยววันจันทร์ท่านจะไปแจ้งความ
ครับ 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 ครับ
อืม
และท่านบอกว่าถ้าเรื่องนี้ท่านไม่เกี่ยวกับแอปแบงค์เลยไม่เกี่ยวกับอะไรเลยแล้วท่านไม่ได้เงินคืนร้อยเปอร์เซ็นต์ท่านจะไปฟ้อง
ต้องต้อง ครับ
World Bank ที่กรุงเฮกเพราะท่านบอกว่าท่านจบกฎหมายจากแคนาดา
ครับ
โอ้
อืม
โห
ท่านบอกผมแบบนี้เมื่อวานเดี๋ยวตอนบ่ายผมจะคุยกับท่าน
เออก็ต้องฝากพี่บอยฝากพี่บอยเนี่ยให้ท่านผอสักนิดนึงก็คือว่าเอ่อสิ่งแรกเนี่ยท่านผอตั้งคำถามดังๆไปที่ธนาคารว่า
อืม
มิจฉาชีพเอาข้อมูลผมไปได้อย่างไร
อ่ะจริง
เอาแค่เนี้ย
จริง
ค่ะ
เอาแค่นี้เอาแค่เนี้ยว่า
คือพ่อบอยไงนั่นน่ะที่เล่าให้ฟังน่ะ
มิจฉาชีพเอาข้อมูลผมไปได้อย่างไร
เออ
ไม่แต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 ่กรณีแต่อย่างกรณีเรื่องจับพนักงานสินเชื่อที่ไป
ธนาคาร ปล่อยไปได้ยังไง
อ่ะ
ขายข้อมูลอ่ะ
ข้อมูลละหนึ่งบาท
เอออันนี้มันก็แสดงว่ามันมีอยู่จริงมันต้องมีการ
ครับ ก็ธนาคาร
มันมีจริงอยู่แล้วน้องเก๋เพียงแต่ว่าใครต้องทำไมไม่ไปเอ็กซเรย์กันเองกวาดบ้านตัวเอง
ขายข้อมูลเออ
ครับ
สังคายนาหน่วยงานตัวเอง
อื
มัน
ครับ
ม
ขายอยู่แล้วผมเชื่อ
ธนาคารต้องรับผิดชอบ
อ้าว
พี่เอกภพ
ธนาคารครับธนาคารต้องรับผิดชอบเรื่องนี้
อ่า
อืม ก็ผอพูดกับผมชัดเจนว่าแบงค์จะออกมา
อืม
ไม่รับผิดชอบเสมอแต่ถ้าฟ้องเมื่อไหร่มีแนวทางคำพิพากษาเดี๋ยวผอจะยกแนวทางคำพิพากษามาด้วยว่ามันมีคุณยายคนนึงเนี่ยไปเสียรู้มิจฉาชีพด้วยพิพากษายังให้จ่ายห้าสิบห้าสิบเลยแบงค์ให้ฮะคือนะสมมติเสียไปแสนหนึ่งแบงค์ยอมจ่ายให้ห้าหมื่นอ่ะเอาดิ ซึ่งผอบอกว่าผอไม่เกี่ยวกับแบงค์เลยผอบอกว่าเอาคืนร้อยเปอร์เซ็นต์คืนแสนคืนคืนทั้งหมดถ้าไม่ได้หมดไปกรุงเฮกผอตัวจริงว่า
อืม
เออ
เนี่ยคือเรื่องนี้มันต้องเป็นวาระแห่งชาตินะครับวันต้องเพราะว่าห้าหมื่นกว่าล้านที่ประชาชนสูญเสียไปเนี่ยนั่นมันหมายถึงเงินที่เขาจะต้องเอ่อส่งลูกเขาเรียนหนังสือ
ค่ะ ค่ะ
นะครับให้พ่อให้แม่เขากิน
อ่า
นะและมันถูกมิจฉาชีพโกงไปตั้งห้าหมื่นล้านนะครับ
ใช่ใช่
วันนี้รัฐบาลทำอะไรอยู่
ใช่ เอ๊ะเกดเกดถามหน่อยคุณเอกภพ
วันนี้มัน ครับ
อย่างผู้เสียหายที่เขามาร้องเรียนกับเพจสายไหมต้องรอดอย่างน้องคนเนี้ย
ครับ
เขาเขาทำงานกับในในแก๊งคอลเซ็นเตอร์ใช้เวลานานไหม
ครับ
เขาถึงได้ออกมาเล่าเป็นฉากๆให้เราได้ฟัง
หนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนก็น่าจะพอรู้ข้อมูลได้พอสมควรไหม
หนึ่งเดือนเสร็จน้องเนี่ยเดิน รู้ครับเพราะว่าเขาเนี่ยยังไม่ทันได้ลงมือแต่ว่าแก๊งเนี้ยมันต้องให้เทรนคน
อ่า
นะครับให้คนไปนั่งเรียนรู้เอาหูฟังเสียบว่าแต่ละคนคุยยังไงในห้องนี้มีอะไรบ้าง
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย น้องเนี่ยพอกลับมาได้นะครับถ้าเกิดว่าเขา เขาเห็นว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยมันไม่ใช่ธุระของกูแล้ววะ
อืมธุระไม่ใช่
นะประชาชนจะเดือดร้อนจะโดนหลอกก็เรื่องของประชาชนเขาก็อยู่เงียบๆได้ครับ
ค่ะ
เออ
เออแสดงว่าคำว่า
เขาก็อยู่เงียบๆได้แล้วคนไทยก็ถูกหลอกไป
อืม
แสดงว่าคำว่า train นั่นหมายความว่าเขาก็ต้องสอนเครื่องไม้เครื่องมืออันนี้เป็นอันนี้นะอันนี้หนึ่งสองสามสี่เอาไว้ทำอย่างนี้นะคุณต้องพูดแบบนี้เครื่องมือนี้เอาไว้ทำดูดเอาไว้โทรหาหรืออะไรมันมันก็ต้องเป็นแบบนั้นเนาะถ้าฟังฟังแบบนี้นะ
ถูก ถูกต้อง ถูกต้องใช่ครับใช่ครับเขาถูกเทรนให้ใช้เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆซึ่งน้องเลยตัดสินใจว่าเฮ้ยมันต้องเอาเรื่องนี้มาเตือนคนไทย
เออ
ก็ผมบอกแล้ว
ให้คนไทยได้ตื่นรู้ว่ามันมีเทคโนโลยีที่
แบบนี้
มันล้ำหน้าไปอีกขั้นหนึ่งนะมันล้ำหน้ามากไปกว่าการที่เอ่อเซตฉากเป็นโรงพักคอไลน์มาแล้วบอกว่าผมเป็นตำรวจ
อืม
อืม
อะไรเงี้ยมันล้ำหน้าไปกว่านั้นแล้ว
ก็ผมบอกแล้วว่าถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยเขาถือเป็นซูเปอร์พยานเลยคนเนี้ย
ครับครับ
เป็นระดับแบบว่าขั้นเพชรเลยพรีเมียมมากเป็นพยานปากเอก
ครับ ไม่ใช่ครับแต่ว่าแต่ว่าเอ่อทางประเทศไทยเนี่ยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะมองว่าไอ้เนี่ยมันเป็นตัวอันตรายมันออกมาพูดแบบนี้ทำให้พวกเราเสียหาย
อืม
ต้องปิดปากมันให้ได้โดยเร็วที่สุด
เราไม่ค่อยให้ค่า
นี่คือสิ่งที่หน่วยงานในไทยคิด
ครับครับเราไม่ค่อยให้ค่าได้พี่เอกภพชัดเจนเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวจบจากพี่เนี่ยผมจะสัมภาษณ์ตำรวจเรื่องตำรวจเขาบอกว่า
ครับ
คิว อาร์ Code ดูดเงินก็ไม่จริงสายชาร์จดูดเงินก็ไม่จริง
ครับ
อืม
กรณีของพี่สองนาทีดูดเงินก็ไม่จริงแต่จริงๆแล้วพี่ไม่ชี้ให้เห็นหรอกว่าสองเงินสองนาทีดูดเงินเนี่ยเพราะว่าผมเข้าใจว่าเหมือนนักข่าวเนี่ยถามพี่เอกภพตั้งแต่แรกแล้วว่าในเมื่อมิจฉาชีพมันมีข้อมูลส่วนบุคคลตั้งแต่แรกขนาดนั้นทำไมต้องแค่โทรมายืนยันตัวตนและดูดเงินถูกไหมมีนักข่าวถามพี่
ครับ อะไรก็ไม่จริงสักอย่างหนึ่งแต่ห้าหมื่นกว่าล้านหายไปได้ไง ครับ ครับ คือคือผมเนี่ยก็บอกว่าผมเนี่ยเป็นเรื่องนี้เป็นข้อสงสัยผมอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราตอบไม่ได้เท่านั้นเองว่ามันถามคำถามนี้ทำไม
เออ อืม เออ
แล้วหรือมันอาจจะเป็นคำถามลวงเพื่อมีวัตถุประสงค์บางอย่างเช่น
เพื่อไปสู่จุดอื่น
ใช่ดึงให้คุณคุยนานที่สุด
อืม
แล้วมันมีกระบวนการแฮกมือถืออะไรเงี้ยเราไม่มีทางรู้เลย
อืม
พี่พี่บอยกับกับพี่ผู้หญิงลองลองนึกดูนะครับว่าเมื่อ
ค่ะ
นึกออก
สามปีก่อนเนี่ยเมื่อสามปีก่อนเนี่ยใครจะไปเชื่อว่าอยู่ๆเนี่ยมันจะมีไอ้พฤติกรรมแบบนี้เกิดขึ้นมาได้
อืม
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 สมัยก่อนเนี่ยใครที่มันจะหลอกเราใช่ไหมมันจะมีโทรไปหลอกคนแก่แล้วคนแก่ถือ เอ ที เอ็ม ไปที่ตู้ เอที
อืม
เอ็ม แล้วมันก็จะหลอกว่าเออให้เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษอ่ะ
กด อืม
อืม
เออแล้วก็แล้วก็กดโอนเงินเป็นภาษาอังกฤษสมัยนั้นมันคือโบราณใช่ไหมครับแต่พอเวลามันผ่านไปเสร็จปุ๊บเนี่ยใครจะคิดว่าคนเป็นนายแพทย์คนเป็นศาสตราจารย์เป็นด็อกเตอร์เนี่ยจะถูกมิจฉาชีพหลอกได้
เออ ก็โดน แล้วเป็นเป้าหมายใหญ่ๆนะคนมีเงินในบัญชีเยอะๆอะ
อืม น่ากลัวเนาะเขาถึงขนาดรู้ข้อมูลใน
ถูกครับ
เออ
เงินบัญชีเราหมดเลย
พี่เอกภพแล้วล่าสุดผมแชร์เป็นข้อมูลนะพี่โดนกับตัวเลยล่าสุดเมื่อวันซืนนี่เองฮะจู่ๆหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดเพื่อจะโทรออกมันดังขึ้นมาทันทีมันขึ้นว่าไงรู้ไหมหน้าจอแดง
อืม
ครับ
ดำทั้งหน้าจอนั้นแล้วร้องเป็นไซเรนดังแบบกังวานแบบว่าให้เราตกใจเติร์ดเติร์ดเติร์ดบอกว่าโทรศัพท์ของคุณมีไวรัสสามสิบห้าตัวกดโปรแกรมนี้เพื่อล้างไวรัสด่วน
โอ
โอ้โหดู
้
ถ้าผมกดเข้าไปจะเป็นยังไงอะ
อันตราย เรียบร้อยครับมันเข้าควบคุมเครื่อง
แล้วนี่คือมุกใหม่นะผมยังไม่เห็นมีใครพูดกันผมได้เจอกับตัวเลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันมาแบบนี้แล้วมันไอไซเรนมันทำให้ผมตกใจอ่ะถ้าผมรู้สึกว่าโอ้แล้วมันเป็นข้อความไม่กี่อักษรนะเพราะว่ามันเน้นตัวโตกับหน้าจอไงพี่
ครับ ครับ
อืม
มันต้องการให้อ่านให้เห็นชัดๆแล้วกด
ครับแล้ว
แล้วพี่บอยทำไง
ครับ
พี่บอยแก้ปัญหาไง
พี่ก็ปิดหน้าจอพี่ไม่ทำอะไรกับตรงนั้นเลยพี่ก็มัน
อ่า
อืม
อ่าพี่ใช้ Android ก็จริงแต่ว่ามันจะมีตัวล้างแบบหน้าจอที่เราเปิดค้างๆไว้ผมก็ล้างไป
อือฮึ
อืม
พี่โอ้นี่ก็บอกว่านี่
อืม
อื
มามุกนี้เชื่อเหอะอีกไม่นานดังมุกเนี้ยต้องมีใครโดนไอ้ฝัง
ม
ใช่ครับอันตรายแล้วแล้วก็เดี๋ยวผมฝากทั้งสองท่านอีกนิดนึงนะครับ
ไวรัสเนี่ย เชิญฮะ
ค่ะ
ผมผมถามตัวน้องเขาเนี่ยว่าว่าเฮ้ยแล้วลำพังแค่เอ่อโทรไปคุยเนี่ยคุณจะดูยังไงคุณมีข้อมูลอย่างอื่นอีกไหมมันบอกว่าพี่ครับที่นู่นน่ะเขามีหมดแม้กระทั่งหน้าพี่เอกเขาก็มีบอกอ้าวแล้วมีหน้าพี่ได้ไงอ่ะ
โอ
บอกว่าก็ตอ้นที่พี่ไปเปิดบัญชีธนาคารเนี่ยพี่ต้องถ่ายรูปไว้ใช่ไหมครับ
เขาให้สแกนหน้า
เออ
เออหรือตอนที่พี่ไปเปิดเบอร์โทรศัพท์พี่ต้องถ่ายรูปไว้ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยข้อมูลที่พี่ถ่ายรูปไว้ทั้งหมดเนี่ยอยู่ในมือของพวกผมหมดแล้ว
อืม
อยู่ในมือพวกผมหมดแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย
ถูกขายไปหมดแล้ว
แค่เพราะฉะนั้นวันนี้พี่ไม่ต้องห่วงที่พี่บอกว่าเฮ้ยจะเบิกเงินเกินห้าหมื่นบาทต้องสแกนใบหน้าต้องยิ้มต้องกระพริบตาเนี่ยน้องบอกบอกว่าอ๋อพวกผมทำได้หมดแล้วครับพี่เพราะผมมีรูปพี่อยู่ ถึงเวลาปุ๊บผมโทรศัพท์คุยกับพี่เกินสองนาทีผมเริ่มปฏิบัติการแฮ็กโทรศัพท์พี่จากนั้น
อืม
อืม
ผมก็เอาหน้าพี่ที่ผมดูดมาจาก
อืม
ข้อมูลธนาคารก็ดีข้อมูลที่เปิดเบอร์โทรศัพท์ก็ดีเนี่ยผมก็เอามาทำเป็นโปรแกรมแอปพลิเคชันที่มันทำยิ้มได้ทำกระพริบตาได้ผมก็เอาเงินที่ออกมาได้แล้วครับ
อืม
สู้มันสิครับเห็นไหม
อุ้ยน่ากลัวจังเลยค่ะ
อ่ะพี่เอกภพแต่อ่ะตอนแรกผมตั้งข้อสังเกตว่าทำไมถึงเชื่อเขาทำไมพี่เขาเชื่อเขาง่ายสุดท้ายผมฟังแบบนี้ผมว่าน้องเขาอยู่ในแวดวงนั้นจริงๆแหละเขารู้เรื่อง
โอ้
ครับ
ทุกอย่างเลย
อืม
ยอม ยอมพี่
อืม
จริงๆเขามันเป็นข้อมูลชั้นดีที่
อืม
คนไทยจะได้ตื่นรู้ว่าเฮ้ย
จริง
ค่ะ
เราเจอเหตุการณ์แบบนี้ยังไงแม้กระทั่งน้องเนี่ยเขาเตือนว่าพี่เดี๋ยวนี้คนไทยอ่ะรู้เรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์มิจฉาชีพเวลาไอ้พวกนี้โทรมาเนี่ยจะมีคนไทยบางคนจิตว่าง
ได้ อืม
เฮ้ยกูอยากจะแกล้งคุยเล่นกับมึงอะไรเงี้ย
เออ
อืมอืม
ซึ่งวันนี้คนกลุ่มนี้คือเป้าหมายของมิจฉาชีพ
คุยนานๆเดี๋ยว
อ้าว
มันบอกมันชอบมากเลยมันชอบมากคนที่แกล้งคุยอะครับ
หลงกล เออ อืม
พอคุยเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะเริ่มแฮ็กข้อมูลเลยแฮ็กข้อมูลเพราะว่า มิจฉาชีพจงจำไว้ว่ามิจฉาชีพโทรหาใครเนี่ยเขาจะมีข้อมูลของท่านหมดแล้ว
เออ
โอ
มีใบหน้า
อืม
้
ของท่านที่ท่านถ่ายไว้ตอนเปิดบัญชีธนาคาร
ค่ะ
อืม
มีใบหน้าของท่านที่ท่านถ่ายไว้ตอนไปเปิด เบอร์โทรศัพท์เรียบร้อยแล้วเขาถึงโทรหาท่าน
อืม
เอ๊ะเอ๊ะเกะ
เพราะฉะนั้นการที่ท่านไปทะเลนไปโทรไปคุยกับมันนานๆเนี่ย
อืมอืม
เสร็จ
มันก็เพิ่มเวลาให้มันแฮ็กเงินจากบัญชีท่านเท่านั้น
อืม ทำงาน
ค่ะ
เอง
อืม
เอ๊ะเก็บเก็บฝากคุณเอกภพย้ำหน่อยได้ไหมคะกระบวนการวิธีของเขานี่คือคุยคุยภายในสองนาทีเขาจะถามอะไรเรามั่งแล้วเขาจะทำยังไงในการที่จะเอาเอาดูดเงินของเราไปอะค่ะ
คืออย่างนี้ครับน้องเนี่ยให้ข้อมูลตามที่เขาได้เห็นก็คือว่าหลังจากที่เขาคุยเกินสองนาทีขึ้นไปเนี่ย
เขาจะถามอะไรบ้าง
พอลูกค้ายอมคุย
อ่า
เขาก็จะถามชื่อคือให้ยืนยันครับน้องจะพูดเองหมดเลยว่าพี่ชื่อนี้นามสกุลนี้เลขบัตรประชาชนนี้
อ่า อืม อืม
บัญชีธนาคารนี้ใช่ไหมยืนยันนะครับอะไรเงี้ยพยายามให้ผู้เสียหายยืนยันจากนั้นพอคุยเกินสองสามนาทีขึ้นไปปุ๊บน้องจะถอด สายบางสายที่คุยเนี่ยเอาไปเสียบกับเครื่อง
อืม ครับ
อืม
ซึ่งวันนี้ตำรวจไซเบอร์กำลังพิสูจน์ทราบว่าเครื่องนี้คือเครื่องอะไร
อืม
แต่น้องบอกว่าเครื่องนี้คือเครื่องปฏิบัติการแฮ็กข้อมูลและดูดเงิน
แล้วถ้าเราไม่ยืนยันถ้าเราไม่ยืนยันข้อมูลเหล่านี้ล่ะคะมันเราจะถูกดูดไหม
ซึ่งมีมูลค่ามาก ถ้าไม่ยืนน้องบอกว่าถ้าไม่ยืนยันเนี่ยมันทำไม่ได้มันต้องให้ยืนยันซึ่งเนี่ยผมตอบคำถามทั้งสองท่านไม่ได้ว่าเพราะอะไรถึงยืนยันเพราะว่าผมมีคำถามเหมือนทั้งสองท่านว่าเฮ้ยในเมื่อคุณมีข้อมูลมาแล้วคุณก็ดึงเงินไปเลยสิแต่น้องบอกว่าผมมาตอบไม่ได้ว่าเพราะอะไรแต่ว่าไอ้เครื่องสี่เครื่องที่มันใช้ปฏิบัติการเนี่ยมันมีคนจีนซึ่งเป็นวิศวกรเนี่ยควบคุมเครื่องนี้อยู่
อืมโอเค อืม
เขาสั่งให้น้องทำตามที่บอก
อืมอืม
อืม
พอมึงคุยยืนยันเสร็จปุ๊บมึงก็เอาไปเสียบเข้าเครื่องนี้แล้วเริ่มปฏิบัติการ
โอเค ได้
โอเค
ซึ่งน้องมันรู้มาเท่านี้มันก็เลยมาบอกเรา
อืม พี่เอกภพถามสุดท้าย
สิ่งที่น้องเตือนก็คืออย่าคุยกับมิจฉาชีพ
อืม อย่าคุยนาน
แล้วก็อย่าบอกข้อมูลส่วนตัว
อืมอืม
ถูก
ถ้าเก็บฟังแบบนี้จับจุด
อืมอืม พี่เอกภพเครื่องนี้มาจากไหนอ่ะ คุยมาตั้งนานไม่รู้เลยว่าซื้อจากไหนพยายามจำ
น้องไม่ น้องไม่รู้วันวันนั้นเนี่ยน้องไปอธิบายเครื่องนี้ให้กับตำรวจไซเบอร์ฟังตำรวจไซเบอร์ก็บอกว่าเครื่องนี้ยังไม่เคยพบมาก่อนคือตำรวจไซเบอร์แกก็มีมีข้อมูลพอประมาณนะครับเขาจะเอาเครื่องต่างๆเอารูปเปิดรูปให้น้องดูใช่เครื่องนี้ไหมใช่เครื่องนี้ไหมใช่เครื่องนี้ไหมปรากฏน้องก็ยืนยันว่าไม่ใช่เครื่องที่ตำรวจไซเบอร์มี
อืม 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 อ๋อเหรอ อืมอืมอ้าวอ้าวอ้าว
เป็นเครื่องที่ เป็นอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งตำรวจกำลังต้องการ
อ๋อ
ทราบมากว่ามันคือเครื่องอะไรใช่
ข้อมูล
ได้ได้พี่เอกภพช่วงบ่ายเนี่ยผมนัดน้องเขาไว้ว่าจะคุยน้อยนะหน่อยนะก็ให้เขามาเล่าให้เห็นภาพสักทีเมื่อวานเขาฉายภาพไปเห็นแล้วในรายการอ่ะแต่ว่าวันนี้อยากจะคุยอีกสักทีมีมีมีข้อสงสัยมากมายจะถามน้องเขาเมื่อวานก็ให้ดูบาดแผลบนมือเขาด้วยนะที่โดนลวดหนามตามโดนอะไรอ่ะหลายตำแหน่งเลยบนมือแผลยังใหม่ๆอยู่เลยนะเพิ่งเป็นแบบเพิ่งตกสะเก็ดไป
ครับ ครับครับ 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 อ่าอ่า เพราะว่าน้องน้องเขาเนี่ยอธิบายได้หมดเลยครับว่าเขาไป
อืม
ค่ะ
ลงตรงไหนเขาไปเข้าช่องไหนขากลับกลับตรงไหนตรงนั้นคือสิ่งที่น้องอธิบายอ่ะมันเจือสมไงครับ
ครับครับ ได้ได้ ได้
เขาเรียกว่าเจือสมคือคุณออกมาจุดไหนคุณเจอใครเจออะไรอะไรเงี้ยมันอธิบายได้ตามขั้นตอนหมดเลย
อืมอืม ครับ
ถ้าคนที่มันโกหกอะครับ มันจะพูดไม่เหมือนกัน
อืมอืม
เอ่อคนพูดความจริงมันจะจริงหมดตลอดพูดกี่ครั้งมันก็จะพูดซ้ำๆเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
อืม
ได้อ่ะพี่เอกภพวันนี้ขอบคุณมากจริงๆนะฮะที่มาให้ข้อมูลกัน
นะครับ ครับยินดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดี
ขอบพระคุณค่ะ
ครับครับ
ครับ